สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกปาแมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าโบอิงหนึ่งหกแปดเหมือนเดิมนะครับเนาะ เอามาพี่น้องให้มาเล่นเกมสร้างนะครับ มาเล่นเกมสร้างนะครับเนาะ ทุน สี่พัน รู้อยู่แล้วนะครับว่าผมจะเล่นสไตล์ไหนนะครับ มาจัด free spin เปิดไปเลยครับผม สามพัน เหมือนเดิม ว้าว สไตล์เดิมครับผม ไม่แตกแล้วเจอแผนสองเหมือนเดิมนะครับผมนะ หนึ่งพันนี่ข่อยว่าเอาไว้ bet เลยนี่ข่อยสิไว้เล่น bet ร้อยเด้นี่ อย่างหน่อยในนี่มันต้องขึ้นนี่ข่อยจักหน่อยเนี่ยละนะครับผมนะ บ่แม่นสิงาบข่อยเบิดบ่แม่นนะครับบ่แม่นแนวนะ <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับผม ก็ช่วงนี้ผมจะลงคลิปน้อยหน่อยนะครับผมนะก็ไม่ค่อยว่างนะครับ จริงๆนะไม่ค่อยว่างจริงๆนะ ขนาดบ่ค่อยว่างเลย <laughs> เบิ่งกันยังเทียบบ่ทัน โอ้ยข่อยก็จักสิเฮ็ดหยังให้พวกเจ้าเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดมาหลายแล้วนะครับผมนะ คลิปรวมๆกันในหลายช่องรวมกันไปนี่ก็โอ้ยพี่น้องบ่อยากสิสืบนะครับผมนะ อ้ามาแล้วครับพี่น้องเอ้ยจังหวะนี้มีแตกครับผม เท่าใดเนี่ยไอ้เหี้ยมเกี่ยงอีกครับผมสวยพี่สวย เอาอย่างหน่อยเขาก็ได้กำไรแล้วนะครับผมนะ เออซุปเปอร์ อีหลีเด้ข่อยก็จักสิเฮ็ดหยังให้พวกเจ้าเบิ่งแล้วอีหลีเด้คือมันตันหมดนะครับผมนะ ผมเล่นมาหลาย หลายคลิปมากนะครับไม่ต่ำกว่า สองพัน น่ะนับรวมกันได้เลย <laughs> สี่ห้าช่องเนี่ยนับรวมกันได้เลยในคลิปเนี่ยผมบอกเลยนะครับโอ้โหคลิปเยอะมากครับผม โอเคจบที่ สี่พันสองร้อย นะครับเนาะอ่ะมา พอมีทุนแล้วก็ยับขึ้นไปครับผม จัดอีก สี่พันห้าร้อย นะครับเนาะบิดหกสิบลุย คือผมบอกนะครับจักสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งแล้วนะครับ <laughs> อันไหนที่ยังบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดแล้วนะครับอัน bet หนักๆนี่ผมก็ไปทำแล้วนะครับ สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับค่าย พี จี bet หนักๆนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับก็เชิญช่อง สี่ห้าหก ที วี ได้เลยนะครับผมนะผมก็ทำไว้อยู่นะครับช่องนั้นเนาะ ส่วนช่องนี้ก็ทุนกลางๆนะครับ โอเคสวยครับพี่น้องเอ้ยบางนี่มีแตกครับผม บึ๊บบึ๊บบึ๊บไอ้เขียงครับผมไปพี่สวยมีต่อปะ อ๋อมีต่อครับพี่น้องเอ้ยบางนี่เท่าไหร่ไอ้เขียงอีกครับผม เน้นเน้นอีกหนึ่งทีนะครับผมนะ ระดับซุปเปอร์พูดเลยว่าเนาะ <laughs> เงินรางวัลระดับซุปเปอร์ว้าวนะครับ มันตันมันตันนะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้ดูแล้วนะครับผม สี่ห้าช่องนี่โอ้ยลงคลิปแต่ละมือนี่ เป็นสิบนะครับบางวันก็สิบกว่านะครับบางวันก็ไม่ถึง <laughs> แล้วแต่ความขยันนะครับเนาะ ส่วนตัวข่อยก็เริ่มขี้คร้านแล้วครับผมหลังๆมานี่เริ่มขี้คร้านแล้วนะครับผม <laughs> ไอ้จักที่เฮ็ดอย่างไงเบิ่งเนาะสมองมันตันนะครับก็เลยแบบว่า โอ้ เบิดแนวเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ เฮ็ดไปหลายอีหลีเด้ออ่ะได้กำไรอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย แตกอีกแล้วนะครับมาจัดกันต่อเลยนะครับ สี่พันห้าร้อย เหมือนเดิมละกันนะครับ ไปไปมามาช่องปลาเมี่ยวนี่ที่ได้เป็นช่องจัด free spin อย่างเดียวเลยเนี่ย <laughs> ถ้าเดินเกมก็คงไปเดินเอาช่องทีวีดีกว่านะครับผมนะ มันจะซ้ำกันนะครับ อันนี้ทุนระดับกลางๆนะครับทุน สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับทุนกลางๆโอเคมีแตกครับพี่น้องไอ้บางนี่นะครับเนาะอ่ะคูณสิบสองไปก็เต็มเคียงครับผม สวย รางวัลก้อนโตนะครับผม <laughs> รางวัลก้อนโตนะครับ โอเคสวยวายแตกครับผมมีต่อปะ มีต่อครับผมสวยงามนะครับ ขอพวงมาลัยช่องหนึ่งสวยๆ พวงมาลัยช่องหนึ่งมาเนี่ยนะ พวงมาลัยช่องหนึ่งมาโอ้ยสั่นเรียบร้อย <laughs> สั่นเรียบร้อยนะครับ อ่ะสามพันแปดนะครับ ได้กำไรอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยถ้ามันจัด free spin แล้วมันแตกได้อย่างซี่ได้กำไรเทละเล็กเทละน้อยมันก็ยังดีนะครับผมนะ เขาไปจัด free spin ไม่เรียกกับเบิดดากเลยตี <laughs> ยังศูนย์เลย ยังศูนย์เลยเด้อ ก็อยู่กับเสียเกือเจ้าประจำนะครับเนาะ อ้าวสวยครับผมบัง ต่อปะ ต่อปะ โอเคครับผมก็จบไปอีกแล้วนะครับแปด free spin จบไปที่ เจ็ดพัน เลยนะครับอ่ะบวกทุกไม้นะครับก็เอาละนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะกับเกมสร้าง จัด spin สามไม้ก็แตกมา เก้าพันห้าร้อย นะครับผมนะทุนเจ้าของ สี่พัน <laughs> เอาเดี๋ยวเขาไปหาเหรียญโลมาม่ากันต่อเลยดีกว่านะครับผมพี่น้องเอ้ยไปหาเหรียญโลมาม่าครับผม